ท่านผู้ชม
ซอยกันตั้งจิตตั้งใจขอตัว
ที่นี่ต้อนรับเข้าสู่วันสวนพระด้วยครับผม
บ่ได้
กับวันนี้มา
ตั้งจิตตั้งใจขอน้ำเพิ่น
กันทางการกุดแฮเฮา
ทุกงวดเพิ่นให้สองตัวบาห้างวดนี้เพิ่นให้สามตัวว่าจังได
ครับก็ยาวมากไกลครับผม
มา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 
วันนี้
เศรษฐกิจ
วันนี้เขาสามตัวนะอาจารย์เนาะ
สมัยนี้มันยังย่ำแย่เฮ็ดจังไดเฮาจึงสิได้มีโอกาส เปิดได้บ่
ครับ ท่านเป็นแบบเปิดได้อยู่ ว่าเปิดได้อยู่ ครับ
เอาเด้อบัดนี้ตั้งจิตตั้งใจเด้อแม่เด้อบัดนี้ เอา เอาเตรียมตัวเตรียมตัวเดี๋ยวจะได้ที่เมื่อกี้นี่
เดี๋ยวสี่ที่อาจารย์
อีกฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวสาม
ยินดีเหลือสามอ้าวเดี๋ยว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอา
ครับผม
อ่ะนะโมสามจบเด้อบัดนี้เด้อ อ้าวสาวสดิ้งขึ้นไปอยู่ข้างในบัดนี้ออกมาไปลูกออกมา เนี่ยเนี่ยไล่ไล่ไล่จะมาทางนี้ โอ้สาวสดิ้งเนี่ย มาออกมาลูกออกมาเร็วเร็วเร็ว ยังลูก รู้จักกัน ขาตัวนี้ออกก่อน ขาตัวนี้ออกก่อน มามาออกมาคนสวยมาโอ้ยงามที่สุดในวัดนี่นี่สาวสดิ้ง
ครับออกมาออกมาลูกออกมา
มาลูกมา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 
ออกมาออกมาลูกออกมา
สดิ้งออกมา
ออกมา ออกมาลูกออกมาเออ
เอ้ไปโอ้ยสดิ้ง
จ้ะ
ไปลูกไปไปไปออกไป อ่ะครบแล้วบ่เก้าเราไปเก้าเราไป
ครับผม
เก้านาทีเราไป อ่ะ อ่ะตั้งจิตตั้งใจเด้อแม่เด้อ
ครับอธิษฐานครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา นาวังเองฮะนาวังแห่งอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ลูกเต้าเล่าหลานมาในครั้งนี้ เพื่อขอขมา พ่อปู่แม่ย่า และขอบุญบารมีนำ ให้ลูกหลานทั้งหลาย มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานในครั้งนี้ ได้มีโอกาส ลืมตาอ้าปากได้ เพื่อจะได้มีโอกาส สร้างบุญบารมีปานบุญลำบุญบุญบารมี ให้พี่พ่อปู่ศรีโธกับแม่ย่าปทุมมา อีพ่อวิบูลย์ กับอีพ่อโคนาคราช อีพ่อโชติ อีพ่อขาว อีพ่อผีตายแหก อีพ่อผมยาว ตลอดทั้งอีพ่อปูสีเอ่อตลอดทั้งปู ชีปะขาว ตลอดทั้งหน้าข้าหน้าขี้ต่างๆเพื่อเสริมบารมีให้พวกท่าน เพื่อพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะได้เห็น หูแก้งตาทิพย์ เห็นสิ่งต่างๆในปวกอันศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อเห็นอยู่นี่ สาธุสาธุสาธุ ขอให้ลูกหลานได้ประสบความสำเร็จได้ทอน ให้ลูกหลานได้ลืมตาอ้าปากได้
การได้ลืมตาปากได้
ให้ลูกหลานได้มีเงินทองกองแก้ว
การได้มีเงินทองของแก้ว
มากมายทวีคูณ สมกับบุญบารมีที่ลูกมีอยู่
รับบุญบารมีที่
ขอให้ลูกได้เห็นโตที่ดีที่งาม โดยผ่านนายช่างสมควร ขอให้ลูกหลานได้ประสบผลสำเร็จด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ อ้าวบาดนี้ รอสักครู่รอสักครู่
ครับท่านผู้ชมก็ทั้งจาก อ่าอาจารย์ผ้า ขอวิธีแล้วก็รอนะครับผมรอสักครู่นะ ซึ่งจะเป็นแนวทางเลขงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ ครับผมเดี๋ยวทั้งอาจารย์เพิ่น จะไปสรุปกันที่ทึ่งบนศาลา ศาลากันแล้วว่า จะเขียนขึ้น
ไม่จะดู มันดีขึ้น
สรุปแล้วจะเขียนเป็นกระดานนะครับ ท่านอาจารย์ สรุปแล้วจะเขียนขึ้นเป็นใส่กระดานเนาะอาจารย์เนาะคนไปเห็น ครับผม
แต่หน่อยไปเอา
ครับผมด้านพุ่นก็มี
เนี่ยเสียบ
เสียผาอนุรักษ์ครับผมคือที่ระลึกด้านพุ่นนะผม ที่ระลึกท่านที่มาเที่ยวมาชม วัดกุดแห่เฮาก็เชิญนะครับผม ตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม ครับพอแพง
ไปนั่งเล่นไปหลุดไปหานอน
เป็นเสียที่ระลึกของสกรีนมี
นี่ฉีดยากัน
อ่ารูปหลวงปู่บุญเฮาวัดกุดแห่รูปปู่บุญเฮา
หนาเห็นหน้าอะไร
นะครับผม
ไปอำเภอเห็น
ไปเพื่อไปเพื่อไปหาแขวแล้วบ่
เรียบร้อย
หาแขวแล้วบ่
มันไปเห็นพระอาจารย์อาจารย์ไปฉีดยาเข็มที่สอง
<laughs> ครับพูดหยอกล้อกันครับผมท่านผู้ชม
แล้วก็เข็มสองเจอกัน
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็
ติดตามตัวเลขนะครับท่านผู้ชม
มื้อนี้เป็นมือดี
ก็จะมีตัวเด็ดตัวดีแน่นอนครับมือนี้
มือดีวันที่เก้า ลงท้ายด้วยเก้าครับผม
เก้าเอา
เก้ายอดพระป่าก็เก้า
แม่ห้าเก้านะสองห้าเก้านะตัวตัวตา
นะครับผม เวลาเที่ยงสิบสองนาฬิกาเก้านาฬิกาอีกครับผมเก้าวิเก้านาทีไม่ใช่เก้านาฬิกา ครับมีแต่เก้าลงท้ายด้วยเก้าครับผม
ดูกันนะครับตัวเลขตัวเด็ดตัวดีแน่นอนครับ
มานี่
ดูกันยาวๆเลยครับท่านผู้ชมชั่วโมงกว่านะครับ
ใจเย็นนะครับผม
ตามตัวเลขหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตอนนั้นมันก็โตแก่เก้าก็เลยตัวสองชั่วโมงกว่าๆครับ เดี๋ยวใกล้นะบ่โดนครับบ่โดนบ่โดน บ่โดนได้ ตัวเด็ดตัวดีแน่นอน นี่ครับบรรยากาศอันนี้ เป็นที่ประชาสัมพันธ์อย่างดีครับสำหรับชาวยู
สดิ้งออกมาไหมลูก ออกมาสดิ้ง
ออกมา
ทูบนะครับ
แน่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 
มาที่ออกมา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 
ได้เด็ดตัวดีทุกท่านนะ
ออกมา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ครับ ครับ
เออปิดตัดไว้
เข้าไปไหมนะครับ ตัวร้อนไป
ดูแลลูกไปติดตัดเลย
ไปเข้าไปไหมสามเจ็ดสี่
ท่านผู้ชมกับอดใจรอนะครับผมเจ้าไปเรื่อย มื้อนี้เป็นมื้อที่จะท่านจะโชคนะฮะท่านจะโชคดี
เห็นชัดเลย
เจ็ดนะอาจารย์ครับเจ็ด
เห็นปะ
ครับตัวนี้เจ็ด
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
นี่เป็นสี่
ต้นเป็นเลขห้าอาจารย์
แม่นนี่ตัวกลางนี่ เอาเจลเจลลบเลย
ห้า ตัวตัวสุดท้ายนี่มันห้าเอาเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งหรือสี่อาจารย์ ตัวเราเห็นตัวตัว
เจ็ดห้าหนึ่ง
ครับ ผมเห็น
ถูกต้องกันปะ
เห็นตัวเดียวตันว่าที่แรกนะ
อืม
ตอนเข้าไปตอนทำเข้าไป
ต้องแล้ว
เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่งนี่เลขห้าดินี่
เลขห้าว่ากัน
ก็ยังว่านะครับ
อืมเป็นห้าใช่นี่เลขห้าดิ
โอ้เลขห้าว่ากันนะ เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งต้องสองตัวรถ
แม่น อ่า
เป็นวัดเห็นเจ็ดเก้าหนึ่ง กับเจ็ดห้าหนึ่งโอเคครับผม ครับท่านผู้ชมอดใจรอครับผม ซึ่ง อาพระอาจารย์เพิ่นก็พากันตีออกมานะครับ กับสนวด นะของใจรอกัน มื้อนี้มื้อนี้ได้แน่นอนครับผม ได้แน่นอน มื้อนี้ บ่พลาดนะงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้ ได้แน่นอนครับผม อดใจรอนะฮะ ครับตอนนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแปดพระรวยและกับบ้านสวนพระรวยครับผม มื้อนี้เป็นมื้อดี อ่าลงท้ายด้วยเก้า ต้นกฐิน ยอดกฐินก็ได้ ลงท้ายด้วยเก้า ทีนี้ เลขจอมปลวกให้โชคคือวัดกุดแห่เฮา วัดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้ จะเป็นตัวได้นั่นจะลงท้ายด้วยเก้าหรือไม่ก็ติดตามกันครับผม นี่ครับท่านผู้ชมบรรยากาศ บรรยากาศนะใจเย็นนะ เดี๋ยวบรรยากาศใหญ่มาก ไปทำกันนะครับผม พระพระอาจารย์เขียนให้ตัวงามดีเอาตำรวจเขียน ว่า
ผมผมอ่านออกเป็นเจ้าของ
ว่า เขียนหน้าออกแต่เจ้าของดิ
เขียนอ่านออกเป็นเจ้าของ เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้อาจารย์เขียนก็ตายผมคุณ
เออค่อยเขียนตอนนี้
ให้อาจารย์เขียนให้
ใจใจไว้ดุดนี่นะ
ให้เราเขียนไว้แม่น
เอาอาจารย์เขียน เอาอาจารย์ลงไปบอกไม่บอก
แม่นลงไปกระดาษน้ำไปน้ำ
เออแม่นให้ให้เพิ่นไปบอกกัน
น้ำไปก่อนน้ำไป
เดี๋ยวเพิ่นบอกอย่าง เอาอาจารย์
เห็นบ่
พระเจ้าค่ะอาจารย์เขียนอยู่กัน
เอาลองเบิ่งพอเป็นตัวใด พอเห็นจ่อย
ครับ ท่านผู้ชมผมเบิกกันก็ได้ครับผม
เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง อ่าเอาสิขึ้นกระดานแล้วบัดนี้เด้อ เห็นบ่เห็นตรงกันบ่
ครับท่านผู้ชมได้กันแน่ครับมื้อนี้ ใจเย็นครับผม ซึ่งแอดก็ได้ลงไปแล้วหันก็เป็น ตัวเลข ซึ่งให้ท่านผู้ชมมาตีกันไปคร่าวๆคร่าวๆกันนะครับผม
นี่บอกให้เรา
ขึ้นกระดานเนี่ย
อาจารย์จุดกระดาษคือเขา
เดี๋ยวอาจารย์
กระดานได้หรอบ่
ชาทาอาจารย์คนเขียน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นกระดานให้
เพราะว่าตัวซื้องามนะ
ครับรอสักครู่ครับเดี๋ยวจะขึ้นกระดานมันค่อยบ่ได้นั่นกันขึ้นกระดานใหญ่เลย
ท่าน
เตรียมสมุดกับปากกานะเตรียมจ้าเตรียม แล้วก็พากัน อันนี้แช่ในเด้อจ้าแชร์ให้เจ๊ แม่นจ้า ด้วย แช่ไปไกลๆเลยจ้าแช่คนละแช่สองแช่เลยจ้าจะได้บุญนำกันเนาะค่ะเนาะ ถ้านางหัวขวน เดียวว่าซั่น ผู้นี้เว้าผู้เดียวเจ้าเว้าอีหยัง ไปข้างพุ่นดีกว่าข้างทาง ไปใส่ดอกไปเนี่ย ลุงอุ้มลุงอุ้มอยู่ผู้เดียวหนูขอที่รักไปนี่เนี่ยเด้อจ้า เออว่าไปได้มีมัน อ้าวถูกใจตรงใจกับเอฟ
เอาแล้วครับ
ซีหลายคนอยู่
ชัดเจนแล้วครับ
ครับเจ็ดห้าหนึ่งครับผมท่านผู้ชม
นี่
งวดประจำวันที่สิบหก อ่าพฤศจิกายน
ห้า
เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งห้า
หน้ามานะผม
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ด
กับงวดนี้นะครับผมไปเสี่ยงโชคกันนะครับผม
ครับ
ก่อนมันจะอ่านก่อนจะเบิดไปนะครับผม
อาจจะว่าเข้านาก็ได้
อ่าเม็ดเดียวครับผม
ห้าเจ็ด
ให้ท่านตัดเล่นหกประตูคือซอยเหรียญนะครับซอยเหรียญหกประตู ครับผมซอยเหรียญหกประตูครับผม เจ็ดห้าหนึ่งอ่า เห็นท่านครับ เห็นท่านกันเนาะฮะเห็นท่านครับผม เดี๋ยวตั้งคณะกรรมการเพิ่นจะได้เอาแขนไว้ที่เดิมนะผม แขนไว้ที่เดิม ท่านที่มาเพราะท่านอยากจะมาเที่ยวมาเบิ่งกะ มันหนาก็ได้ครับผมตั้งพระอาจารย์เพิ่นก็จะเขียนไว้นี่นะ
ซื้อไว้แล้วค่ะสั่นเย้
นี่ครับท่านผู้ชม
สาธุค่ะ
จับจองนะครับ
โชคดีเด้อ
เจ็ดห้าหนึ่งนะครับ กลับมาคึกครั้งดังอีกทีนะครับ วัดกุดแห่ รวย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 นำกันเด้อพี่น้อง
อาพ่อแขนเลยจ้า
ร่ำร่ำรวยรวยกันครับผม เจ็ดห้าหนึ่งครับผม
เจ็ดห้าหนึ่งย้
เราปวดแขนแล้ว
ำปวดกัน
พี่น้องรีบไปหยิบลอตเตอรี่แล้วครับ
เอามาเขียนไว้นะบัดนี้
ถ้าจะตัดเล่นนะครับ ถ้าจะตัดเล่นเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ
ก็ท่านผู้ชม
ตัวเน้นตัวหนัก
ก็คงจะเห็นกันนะครับว่า
ตัวเน้นตัวหนักนะครับ
คงจะเห็นกันนะครับผมท่านผู้ชมก็คงจะ
ห้าเจ็ด
เอาไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับผม
ใจตรงใจค่ะ เอฟ ซี ห้าเจ็ดซื้อไม่ได้ให้มาห้าหนึ่งแม่เด้อค่ะ ห้าหนึ่ง
ครับ หาเก็บชื่อบ่ได้เก็บหาชื่อได้ครับผม อืมครับผมสาธุสาธุครับขอให้โชคให้โชคหมานะครับ ผมท่านผู้ชมท่าน ครับ สิบหกพฤศจิกายนนะครับผม
ห้าหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่งย้ำครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้ว
เม็ดเดียวหางเดียวครับท่านผู้ชม นี่ครับ เม็ดเดียวหางเดียว วัดกุดแห่พัฒนารามเฮาครับผม อ่าวงการประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันสิบสี่ อ่าเจ็ดห้าหนึ่ง อ่าให้ตัดเลนหกประตูนะครับผม กับให้รีบไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลใบคนละใบสองใบก่อนนะครับผม อ่าถึงสร้างช่องเสนอไปเป็นแนวทางเท่านั้นเป็นสะพานบุญให้นะครับท่านผู้ชม อ่านี่ก็จะได้มาเฮ็ด อ่าโชคโชคลาภก็จะมาทำบุญร่วมกันอีกงวดต่อไปครับผม ครับพี่ท่านผู้ชม อ่าก็แบบพวกเราครับผม อ่าเลขลับวงในของวัดอ่ากุดแห่เฮาวันประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันสิบสี่ อ่าตั้งบัตรหามาเม็ดเดียว เจ็ดห้าหนึ่งนะครับผม เจ็ดห้าหนึ่งเม็ดเดียว ฟันธงครับผม <laughs> อ่าขอให้ท่านผู้ชม จงไปหยิบหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไปนะครับผม เจ็ดห้าหนึ่ง อัตราเด่นหกประตูก็หาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าไปท่านผู้ชมกันผม อ่าขอให้ท่านผู้ชม จงไปเอาวิเคราะห์ ไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก กันทคม นี่ครับท่านผู้ชมก็คงจะได้แคปหน้าจอไว้นะฮะแคปหน้าจอไว้เพื่อไม่เป็นการลืมนะครับผม ครับผมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขอ่าเรานำด้วยกันวันที่ สิบหก นี้สวัสดีครับผม